ช่วงนี้นะคะ NBT สงขลานะคะก็ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของอาคารสถานที่นะคะก็อาจจะมีในส่วนของการก่อสร้างที่จะมีฝุ่นละอองออกไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างบริเวณโดยรอบของ NBT สงขลานะคะทาง
อืม
NBT สงขลาเองก็ได้มีการแจ้งเตือนนะคะกับประชาชนที่อาศัยและก็สัญจรรอบ NBT สงขลาในขณะนี้อยู่ระหว่างในการปรับปรุงดาดฟ้าก็อาจจะเกิดฝุ่นละอองกระจายไปนะคะก็ขอความร่วมมือให้ทุกท่านนั้นได้สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ขณะนี้นะคะส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสงขลาหรือ NBT สงขลาอยู่ระหว่างการปรับปรุงดาดฟ้าอาคารสำนักงานจึงทำให้บางช่วงเวลานะคะเกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายบริเวณสี่แยกไปรษณีย์หาดใหญ่ถนนช่วงโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปยังสนามกีฬาจิรนครจึงขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ข้างเคียงตลอดจนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวนะคะโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และผู้ที่จะเดินเท้าได้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบหายใจค่ะ
สำหรับการปรับปรุงดาดฟ้าในครั้งนี้นะคะเป็นการซ่อมแซมบำรุงอาคารสำนักงานค่ะเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้นะคะ NBT สงขลาก็เลยขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะก็อย่างที่เห็นเลยว่าในพื้นที่รอบๆของเรานะคะคือเราอยู่ติดกับ
หลายหน่วยงานด้วยแล้วก็พื้นที่สัญจร
ถูกต้องค่ะหลายหน่วยงานพื้นที่สัญจรด้วยนะคะก็เลยอาจจะการปรับปรุงในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดส่งผลกระทบนิดนึงในด้านของสุขภาพเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเตือนนิดนึงนะคะว่าให้ทุกท่านที่อยู่รอบๆบริเวณนี้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยนะคะจะได้ไม่เป็นหวัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อาจจะมีโรคอื่นตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะพยายามดำเนินการนะคะในส่วนของ NBT สงขลาก็จะดำเนินการในการปรับปรุงอาคารสถานที่บนดาดฟ้านั้นให้อย่างรวดเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม ให้เร็ว อืม